การแข่งขันที่ดุเดือดที่สุดในโลกเทคโนโลยีตอนนี้เนี่ยนะครับ ไม่ใช่เรื่องรถแข่งหรือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ แต่เป็นการแข่งขันที่เล็กจิ๋วระดับนาโนเมตร แต่เดิมพันสูงลิบหลิว สูงถึงขั้นที่จะกำหนดอนาคตของ AI และทุกอุปกรณ์ที่เราใช้กันอยู่เลยทีเดียว ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึงเครื่องยนต์ที่มองไม่เห็น แต่เป็นหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนการปฏิวัติ AI ทั้งหมดเลย นั่นก็คือชิปเซมิคอนดักเตอร์นี่เอง แล้วรู้ไหมครับว่าเครื่องยนต์ที่ว่าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถูกสร้างโดยบริษัทเดียวเท่านั้น ครองตลาดชิปขั้นสูงไปแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยนะ มากถึง 70%โอ้โห ตัวเลขนี่มันน่าทึ่งมากจริง ๆ และตอนนี้แหละครับ การแข่งขันรอบใหม่ที่เดิมพันสูงกว่าเดิมได้เริ่มขึ้นแล้ว นี่คือสงครามเพื่อสร้าง silicon generation ต่อไป สงคราม 2 นาโนเมตร ที่จะชี้ชะตาอนาคตของวงการเทคโนโลยีทั้งหมด เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยดีกว่า
เริ่มกันที่เจ้าประหลาดคนปัจจุบันก่อนเลยนะครับ แชมเปี้ยนที่เรียกว่าแทบจะไร้เทียมทานในตอนนี้ นั่นก็คือ Taiwan Semiconductor Manufacturing Company หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ TSMC
เพื่อจะหนีคู่แข่งไปอีกขั้น TSMC กำลังจะเปิดตัวกระบวนการผลิต 2 นาโนเมตรตัวใหม่ของเขาที่ชื่อว่า N2 และนี่จะเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ TSMC จะใช้เทคโนโลยีสุดล้ำที่เรียกว่า Gate All Around หรือ GAA พูดง่ายๆก็คือมันเป็นการออกแบบทรานซิสเตอร์แบบใหม่หมดจดเลย ที่ gate จะล้อมรอบช่องสัญญาณไว้ทั้งหมด ซึ่งผลลัพธ์ก็คือมันควบคุมได้ดีขึ้นมาก ลดไฟรั่ว แล้วก็อัดทรานซิสเตอร์เข้าไปได้แน่นขึ้นอีก
แล้วไอ้สถาปัตยกรรมใหม่เนี่ยมันจะทำให้ชิปแรงขึ้นประมาณ 10-15%แต่ที่เด็ดกว่าคือมันกินไฟน้อยลงถึง 25-30%เลยนะ โห ไม่ต้องแปลกใจเลยครับว่าทำไมลูกค้ารายใหญ่อย่าง Apple Nvidia หรือ AMD ถึงกับต้องต่อคิวจองกำลังการผลิตล็อตแรกของ TSMC กันจนเกลี้ยงไปแล้ว
อ๋อ พอเห็นแบบนี้แล้วก็ดูเหมือนว่า TSMC จะนอนมาเลยใช่ไหมครับ ใครจะไปสู้ได้ แต่เดี๋ยวก่อน มันมียักษ์ใหญ่อีกสองเจ้าที่คิดต่าง และพวกเขากำลังทุ่มเงินมหาศาล เรียกว่าเป็นพันพันล้านเลยนะ เพื่อเดิมพันครั้งใหญ่ว่า ฉันนี่แหละจะโค่นแชมป์ให้ดู
โอเค งั้นเราไปดูฝั่งผู้ท้าชิงกันบ้างดีกว่า ว่าเขามีหมัดเด็ดอะไรซ่อนไว้ เริ่มกันที่เจ้าแรกเลยซัมซุงครับ
สำหรับซัมซุงแล้วเนี่ยการแข่งรอบนี้มันคือศึกที่เรียกว่าเดิมพันหมดหน้าตักเลยนะ แพ้ไม่ได้เด็ดขาด และไพ่เด็ดของเขาก็คือประสบการณ์กับเทคโนโลยี GAA คือซัมซุงเนี่ยใจกล้ามาก ชิงใช้ GAA ตั้งแต่ตอน 3 นาโนเมตร ตัดหน้า TSMC ไปตั้ง 2 ปีเต็มๆฮะ แต่ความกล้านั้นก็ต้องแลกมาด้วยบทเรียนราคาแพงครับเพราะเจอปัญหาเรื่อง yield หรืออัตราการผลิตที่สำเร็จเนี่ยต่ำกว่า 20%เลยทีเดียว
ในขณะเดียวกันก็มีผู้ท้าชิงอีกรายที่หลายคนอาจจะกาชื่อทิ้งไปแล้ว แต่ตอนนี้กำลังจะกลับมาทวงบัลลังก์อย่างยิ่งใหญ่ นั่นก็คือ Intel และพวกเขาไม่ได้มามือเปล่านะครับ แต่มาพร้อมกับอาวุธลับที่แตกต่างจากคนอื่นโดยสิ้นเชิง
อาวุธลับที่ว่านั้นก็คือเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Backside Power Delivery ครับ คือมันเป็นการคิดใหม่ทำใหม่กับสถาปัตยกรรมของชิปเลยนะ ลองนึกภาพตามนะครับ ปกติเนี่ยสายไฟกับสายส่งข้อมูลมันจะแย่งพื้นที่กันอยู่ด้านบนของชิป เหมือนถนนที่มีรถวิ่งเต็มไปหมด แต่ Intel บอกว่าไม่เอาแล้ว ย้ายระบบสายไฟทั้งหมดไปไว้ข้างใต้หรือ backside ของชิปเลย ผลลัพธ์คืออะไรเนอะครับ ก็เหมือนเราย้ายท่อน้ำท่อไฟในตึกไปไว้ชั้นใต้ดินทำให้ชั้นอื่นๆ โล่งโปร่งมีพื้นที่ให้ข้อมูลวิ่งได้เร็วปรื๊ดๆเลย
แล้วผลลัพธ์ที่ได้จากเทคโนโลยี PowerVia ของ Intel เนี่ยมันน่าทึ่งมากเลยนะ คือมันทำให้ใช้พื้นที่เซลล์ได้เต็มที่กว่า 90%ความถี่สัญญาณดีขึ้น แล้วก็ลดปัญหาไฟตกได้เยอะมาก ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันหมายความว่ากระบวนการผลิต 18A ของ Intel เนี่ยอาจจะมีประสิทธิภาพที่เหนือกว่าคู่แข่งได้เลย ถึงแม้ว่าความหนาแน่นของทรานซิสเตอร์อาจจะสู้ของ TSMC ไม่ได้ก็ตาม เป็นการเดิมพันที่น่าสนใจมาก
สรุปง่ายๆ ตอนนี้ก็คือเรามี 3 ยักษ์ใหญ่ที่กำลังจะเข้าปะทะกัน TSMC มาพร้อมกับเทคโนโลยี GAA ที่สมบูรณ์แบบ Intel มากับนวัตกรรม Backside Power ที่ไม่มีใครเหมือน ส่วน Samsung ก็มีประสบการณ์ GAA มาก่อนใคร แต่ละเจ้ามีกลยุทธ์ของตัวเอง และทั้งหมดมีเป้าหมายเดียวกันคือปี 2025 ครับ
แต่เดี๋ยวต่อนะครับ เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น เพราะว่าสงครามครั้งใหม่เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการย่อส่วนทรานซิสเตอร์ให้เล็กลงไปเรื่อยๆอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือการทำให้ชิปฉลาดขึ้นด้วย
คือพอเราเริ่มจะย่อส่วนไปจนถึงขีดจำกัดทางฟิสิกส์แล้วเนี่ย วงการก็เลยต้องหาทางใหม่ และคำตอบก็คือ Advanced Packaging ครับ เทคโนโลยีการหีบห่อชิปขั้นสูง ลองนึกภาพเหมือนตัวต่อเลโก้นะครับ แทนที่จะสร้างชิปใหญ่ๆ ก้อนเดียว เราสร้างชิปเล็กๆ หลายๆ ตัวที่เรียกว่าชิปเล็ตซึ่งแต่ละตัวก็เก่งคนละอย่าง แล้วเอามาประกอบร่างกันเป็นระบบเดียวที่ส่งพลังสุดๆ ไปเลย
เทคโนโลยีที่เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็อย่างเช่น CoWoS ที่เราเห็นกันใน GPU หรือชิป AI แรงๆ ทั้งหลาย มันคือเทคนิคที่เอาโปรเซสเซอร์มาประกบติดกับหน่วยความจำความเร็วสูงเลยทำให้ข้อมูลวิ่งหากันได้เร็วมาก นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมชิป AI สมัยนี้มันถึงได้แรงขนาดนี้ และแน่นอนใครที่เป็นเจ้าแห่งเทคโนโลยี Packaging ก็จะได้เปรียบในสงครามครั้งนี้ไปอีกขั้นหนึ่งเลย
แล้วเรื่องมันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่การแข่งขันของบริษัทแล้วนะครับ เพราะตอนนี้มันลามไปถึงระดับภูมิรัฐศาสตร์ หรือ geopolitics แล้ว อย่างในญี่ปุ่นเองก็มีบริษัทใหม่อย่าง Rapidus ที่ตั้งเป้าจะผลิตชิป 2 นาโนเมตรให้ได้ภายในปี 2027 เพราะตอนนี้ทุกประเทศมองว่าการผลิตชิปได้เอง มันคือเรื่องของความมั่นคงของชาติไปแล้วครับ โอเค เล่ามาทั้งหมดนี้อาจจะสงสัยว่า แล้วไอ้สงครามในระดับที่เล็กกว่าเส้นผมเราเป็นหมื่นๆเท่าเนี่ย มันสำคัญกับชีวิตเรายังไงทำไมเราต้องสนใจด้วย คำตอบก็คือ เพราะภายในปี 2030 เนี่ย อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์จะมีมูลค่าตลาดสูงถึง 1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ
1 ล้านล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งเงินมหาศาลขนาดนี้มาจากความต้องการชิปเพื่อไปขับเคลื่อน AI ที่มันเพิ่มขึ้นแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลย เพราะฉะนั้นผลแพ้ชนะของสงคราม 2 นาโนเมตรครั้งนี้ มันจะส่งผลกระทบโดยตรงกับทุกอย่างรอบตัวเราเลย ตั้งแต่ความเร็วในการพัฒนาของ AI ที่เราใช้กัน ไปจนถึงประสิทธิภาพของมือถือในกระเป๋า หรือคอมพิวเตอร์บนโต๊ะทำงาน เรียกได้ว่ามันคือตัวกำหนดดุลอำนาจทางเทคโนโลยีของโลกในอนาคตเลยก็ว่าได้ แล้วใครล่ะจะเป็นผู้เขียนประวัติศาสตร์หน้าต่อไปในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยซิลิคอน จะเป็นแชมป์เก่าที่ยังคงแข็งแกร่ง ผู้ท้าชิงที่เก๋าประสบการณ์ หรือจะเป็นตำนานที่กลับมาทวงบัลลังก์อีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ เราจะได้เห็นคำตอบกันอย่างแน่นอนครับ